เสร็จแล้วเสร็จแบบ ค่ำๆมืดๆ ต่อยาวไปถึงบ้านอีกหลังนึง ยูทูบเบอร์ <laughs> มีงานได้เลย มีงานแต่งได้เลยค่ะรับสมัครลูกเขย <laughs> เดี๋ยวมีงานแต่งเลยค่ะรับสมัครลูกเขยตอนนี้เพิงพร้อมแล้วค่ะ <laughs> ที่จอดรถอีก30คัน พื้นที่กางเต็นท์อีกประมาณ10เต็นท์ค่ะรับสมัครลูกเขยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่น งานปีใหม่เชียงใช่สรุปว่าแม่บ่ทันได้ขุดเราบ่ทันได้เฮ็ดแม่นบ่ เราบ่ทันได้ก่อได้หยังมายังบ่ทันได้ขุดแม่นบ่ไอ้อิหยังก็ ไอ้ข้างล่างอัน ข้านน่ะ
ไอ้นั่น สารเหล็กไว้
ฮะ
สารเหล็กไว้เลยแล้วก็เอารถมาเทเสียเดียวเลย ไกลๆเพราะว่าบ่มีเวลา
อันนี้เราได้หนูมา2 กิโล 2 กิโลกิโลละ200วันนี้เราจะคั่วหนู เกมเฮ็ดมันข้าวบ้าง บ่ข้าว
ข้าวอยู่
เฮ็ดบ่ข้าวนะ
ข้าวแป๊บเดียวข้าวเดียวเบิด
ถ้ามันข้าวหน่อยๆข้าวกินหยังอ๋ออันนั้นมันผัดงูนะแต่ว่าสับละเอียดแบบเคี่ยวแบบปนกันเลยแต่ว่ากระดูกแต่ว่าเนื้อนะ แต่นี่มันก็สิได้ฟีลแบบว่ากระดูกแน่เนื้อแน่นะแต่ว่าเนื้อหน่อย
เอา ปิดฝาไว้เอาไว้กรอกน้ำกินหนู
ถุงหนึ่งโลหนึ่งเหรอเก่งหนูตัวละครึ่งโลเลยเหรอ
อืม
เก็บไว้กรอกนะตัวละครึ่งโลโหมันก็หนักเหมือนกันนะเลี้ยงเป็นหนูเลี้ยง เพราะว่าเจ้าเดียวกันก็อยู่ที่ไม่มั้งเห็นขายในเฟซดูสิ นี่สองตัวพอ เฮ็ดสองตัวอันนี้เขาไปเฮ็ดยังไง
เพราะว่า
กินใจของของกู
แล้วมึงเห็นน้ำยาขนมเส้นหมูลอง
ไล่
แล้วมึงบอกเอาเปิดพิสดารนะเว้ย
เฮ้ยเอาอีหลี
เออมึงลองมึงดูล่ะ
เริ่มเดือดแล้ว
เอามันมีโอกาสนะมึง
เอามันไม่เคยมีในโลกนี้นะเว้ย
เปิดร้านได้เลยค่ะ
หาแสบหน้ามึงกับเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกแล้วก็เฮ็ดอีกเฮ็ดแบบกินดู
แล้วหาว่าแซ่บ
จะไม่ใครก็ได้
แต่ว่าตอนนี้มึงอย่าเสียบนิ้วโป้งมึงกับพ่อมึงอย่าเสียบนิ้วมึงกับพ่อ
ฮะ แล้วหาว่าแซ่บดีบ่ติดลาดิ
มึงเห็นไหมมึงต้องหาเทคนิคของมึงที่หลังว่าอย่าให้มันข้าวอย่าให้มันแบบมีกลิ่นหนูให้มันอารมณ์เหมือนกินไก่ประมาณเนี้ย
บอกกัน ไป
บอกด้วยว่าสิทอดก่อนนะ
บอก
อันนี้คือเฮ็ดยัง
โอเคไป
ไปเครื่องกับพอมาเลยนะ
เอาหนึ่งแค่
กูสิมาอัปเดตตอนกินเดี๋ยว แล้วเขาจะให้เขาเฮ็ดเด้อเนี่ยฉันจะไปอาบน้ำรออาบเด้อคือฉันทุกคน รอตอนสำเร็จทีเดียวเด้อค่ะเด้อ แล้วเสียจะมาบอกวิธีการมือหลังถ้ามียอดไลค์ยอดคนสนใจสิมาบอกเคล็ดลับวิธีการขัวหนูเลย แต่เข้าครัวกันค่ะ มื้ออื่นวันหยังก็บ่รู้ศาสตร์จีนศาสตร์ไทยบ่รู้แต่ว่าศาสตร์ลาวผ่านไปแล้วนี่ศาสตร์ไทยว่าซั่นแม่ก็ห่อข้าวต้มแล้ว
ถามวันจีบ วันศาสตร์
กะตายัง ข้าวต้มเออจังบ่ทันได้ซิมจริงๆฉันกินแต่ข้าวต้มฉันก็อิ่มแล้วเด้อเธอ แม่แต๋วมักห่อข้าวต้มตามวิถีชีวิตคนสูงอายุเขาสิมักห่อข้าวต้มเข้าสู่วัยของเราแล้ว <laughs> เป็นโรคจิตเด้อแม่มักห่อข้าวต้ม เราม่วนน่ะนะเราห่อข้าวต้มแล้วเราม่วนเราว่าเราห่องามห่อดีว่าซั่นซะเนี่ยบ่ล่ะเราห่อเนียบของเราอยู่เด้ ผ่านไปค่ะท่านผู้ชม เอาละไปอาบน้ำก่อนค่ะ เสร็จแล้วอาบน้ำไปน้ำลายไหลไป อ้าว หอม เราจะตักไปชิมกันค่ะโอ้โหยังเดือดอยู่เลยค่ะเดี๋ยว ยังเดือดอยู่เลยโอ้โหขั้วหนู มันย่องเลยค่ะหนูมันน้ำมันมันออก นะคะตักไปกินกันค่ะทุกคนหอมมากเลยนะจะบอกให้น่าอร่อย
โอ้ยอย่ามาใส่แม่คักหลาย
มาด้วยกินข้าว
พุดสมัครก็ยิ้มส่วนอยู่
แซ่บบ่แซ่บ
โอ้ยข้าวเหนียวกูไม่แย่จะปุ๋ย
โอ้
ระลึกความหลังเหมือนตอนเป็นเด็กที่เราได้กินหนู
ลิ้นกูมันบ่คือเก่า
<laughs> กินหนูตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้วอะ ขี่ผ่านสระบุรีที่แกงค่อยนั่นก็แบบได้ไหลได้คันเผาเดือหนูอยากกินเด้กินเด้นะ
พ่อแม่พากินมาตลอดจ้ะ ตั้งแต่กี้หนูน่ะคันแม่พากินหยังหนูก็กินเบิด
เอาบ่กินก็อดตายตัว
คันแม่ใหญ่เอาข้าวของมาให้คันแม่บ่กินก็บ่กิน
เออแม่บ่พากินหยังก็บ่กินเด้แม่อีเหี้ยเอ้ยขี้เดียดเดี๋ยวกินขี้มือแม่ใหญ่
เออ
ก็บ่กิน
อืมบ่มากก็ได้มันก็ได้ เลี้ยงมาใหญ่
แม่เฮ็ดบ่สะอาด
แม่ป้อนไอ้
เขาเลี้ยงมาใหญ่ไปแห้งเขา
แม่ใหญ่ตุ๊บ เอาเขาป้อนจนอันนั้นยังขี้เดียดเราอยู่
อารมณ์ อารมณ์หนังมันแหมหนังมันคือหนังปลาดุกแหมหนังปลาอีสบแหมปลาตะเพียนน่ะปลาสวายเออ
สบาย
ทาน
ฮะ
ทานทาน
หนังมันคือหนังปลาสวายเลยนิ่มๆยืดๆ
มันได้บุญเลย
นี่คือวิญญาณไก่
กินต่อไม่รอแล้วนะมาเอาเขาดีกว่าไหม เอาข้าวจานดีกว่า กินแต่ข้าวจานมันแต่แสบดีกว่าไหม
ไม่ยัง ขี่มกมา
แม่งกอดเจ็บเกมเกมแล้วมือก่อนเจ้า
นี่ละนี่ พอบีบปั๊บนี่ห้อนจิ๊บใส่คอเลยนี่
อืม
แม่อีหยังเกิน
ตีแม่ลูกตีแม่
เขาเอิ้นอิหยัง
ตีเลยหนูตีเลย
แม่อีหยังเกิน
บ่ฮู้เขาเอิ้นอิหยัง
สองคนบางคนนี่พื้นเต็มโตแล้วกัน
เออจอบก้อนหนูยังบ่เข้าเลย
อืม
เนี่ยมันจะเป็นยางอยู่นี่เห็นบ่นี่สีน้ำตาลเนี่ย
อืม อืม
หนูบี้มันนี่
จำได้บ่
อืม
ห้อนบี้เลย
ที่เป็นข่าวอ่ะแม่งสิตอดแบบล่ามเป็นระวัง
เขาออกข่าวอืม เนี่ยแบบนี้
เออ
เด้อ
ห้อนบี้เลยนี่
ไม่เอาคอกลาง
หมู่ว่านนี่
กลาง
ไม่ได้ไปไหน
ระวังเด้อแม่ที่แม่งชนิดที่มีพิษอ่ะ
จากมันบินมาทางไหนหนูตบปุ๊บมึงสิห้อนบี้ใส่คอเลย
หากลัว
เนี่ยยาง
ฮ้อนแบบแสบเลย
มันออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลเต็มมือเลย
มีตับหนูด้วย
ห้อนเข้าไปใน
ระวังเด้อ
คอเลย
หมูที่เขาเป็นแผลแบบล่ามเน่าเปื่อยเลย
อืม คือเออโต
โอ้ย
เคยเบิ่งข่าวบ่แต่บ่แม่นแมงแล้วนี่อันนั้นเป็นแมงก้นแหลมยาวๆเหลืองๆ
ตั้งเที่ยงกับบ่แน่เดี๋ยวจะไปสิ
ผู้ใดแพ้ผู้ใด
แผลยางมันไง แผลพิษมันอ่ะ
หลายเที่ยแล้วแม่งเนี่ย ขันเข้านึกว่าได้อีหยังนะกัดนิดๆเข้าตบปุ๊บกันนี่ห้อนจิ๊บเข้าไปในข้างในเลย แล้วเขาบี้ออกมาปั๊บนี่ มันเป็นเมือกสีน้ำตาลติดมือเขาเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ล้างก็บ่ออก
ก่อนหนูเด้อหนู
ขัวหนู
เอาหนูบ่พะไงเอาหนูบ่ เอาที่ดอกไม่ไงบ่อยู่ว่าติ
เอาเคยได้บ่ได้
เอาที่ดอกไม่ไงบ่อยู่ว่าติ
ซ่อมอะไรนี่แม่ซ่อมยังสาบอ่ะ บริษัท
เดี๋ยวลองชิมมึงดู มันอยู่แซ่บสมกับมันมีดีบ่
400นะคะมื้อนี้สี่นก
บ่มีกลิ่นเหม็น บ่มีกลิ่นเหม็นของหนูเลยนึกว่าไก่ไหม
อันนี้
บ่ขิว
แสดงว่าหนูอาบน้ำแล้วบ่มีกลิ่นเลย
หนูฝึกอาบน้ำเพื่อสะดวก
อันนี้คือกับแกล้มครับ
กินได้หลายรส
ชิมมึงสิ
หนูจ้าหนูหนูจ้า เอาหนูบ่พะไง
แล้วจะมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
เอาอีดอกไม่ยังบ่อยู่ว่าติ
เล็กน้อยมันอยู่ข้างในมันเห็นเหมือนจะดึงกันนั่นน่ะ
เจอตับได้ไง ไม่จับหนูด้วยให้
เอา
หนูมีตับอยู่สิโอ้บ่มีแตะบีเนาะ
จับ
หนูบ่มีบีมีตับ
ว่ารถเฮ็ดมาใหม่ๆ
ยังอีกล่ะ
บ่มีหลังคา
ยังบ่มีหลังคา
บ่มีขอกรถว่ะ
พี่เด ที่มาจอดผิดเขาคือ
ป้าขี่มาจั่งใดบ่ลุยเข้ามาจังออกยากเข้ายาก
อืม
ที่อย่างอย่างลูกเกมออก
เอาอยู่ เอาเสียง
อืม
เอาจางเสียอันนึง มีทั้งหนาอันนึง ง่ายขี้เขามาได้เลยเก็บความสุขกันเลย อ้อมหิน ขี้มันอ้อมหินเลย
ต้องสิ
อืมอืม
เอาเตียงตัวนี้ไปหันเอาเตียงตัวนั้นเขาไปพุ่นเตียงตัวนี้ไปไหนเอารถที่เขามา
ชั่วคราว
คือบ่นนะคือต้องผมนะ
อืม แล้วคือก็อยู่อีกเขาจอมาอีก
เรื่องหนักก็คือทุกเรื่อง กระเบิงเด้อ เติม
เดี๋ยวขายพี่บอย จากง่ายไหมรอบนี้ เดี๋ยวพี่สารได้มาแข่ง
จะมักอะไรอื้อ
สารไปโยกสูงเลยถึงไปชมวิวทั้งเชิงข้างล่างจอดรถไป มึงคอยเบิ่งเดี๋ยวกูสิเฮ็ดให้
จิบกาแฟยามเช้ามองออกไปเห็นทุ่งนาใช่ไหม
เดี๋ยวกูให้มึงเฮ็ดเดี๋ยวกูเฮ็ดให้มึงเบิ่ง
แม่เบิ่งทุ่งนาติ
แบบนี้ไปเลยนี่ปึ๊บไปเลย
แม่เบิ่งทุ่งนาติ
ข้างล่างก็จอดรถได้ที่ออกมันมีได้พร้อม
มันเคยยางได้
ปกติเอาสั่ง ที่เขาหน่อยเขาสั่งให้มีประโยชน์เพิ่งเขาก็
อืม
เป็นยังไง
ตายแท้ไม่ไงตา
มีไอ้ที่ว่าฉีดวัคซีนไปน่ะ
อืมไม่กล้าตายแล้วไม่กล้าตาย
แล้วตัวแล้วนะ
อืม
มันกูบ่ฉีดมันคือสิบ่ตายเด้เนาะกูว่าเนาะ
แม่เราไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อไม่รู้
ไม่เหลืออะไร
เขาอยู่ บ่ตื่นกันเบิดบ้านบอกเขาสิบ่อยากไปฉีดเบิดบ้านนะคิดว่า
อืมเขาอยากมาแหละ
โอ้ยมื้ออื่นลูกหลานจะไปฉีดยาวัคซีนเด้อแม่ว่าอยู่นางสารแม่ ว่าไปเฮือนเออ มันจะปลูกภาษา ภาษาภาษา อย่างนี้
ถึงข้าวตายก็ตายดอกถึงบ่ถึงข้าวตายก็บ่ตายดอก
นะไอ้เรื่องถึงข้าวนี่เชื่ออยู่
คนตัวส่ำใด รถ ลงทางเจ็ดยักหมดยัง
ดูฟังข่าวบ่
ว่าได้ก็มีเอา
ดูฟังข่าวบ่รถอันปิกอัพตกอัน ลานจอดรถอยู่
สิมีเวลาได้เบิ่งบ่ได้สั่ง
โรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนี่
เหรอ
ชั้น8ตกลงมา
บ่ตายครับ
แต่รถนี่พังหมดแต่ว่าคนบาดเจ็บบาดเจ็บ
เห็นบ่ เขาสิตายมันตายบ่ยากน้อยที่จะตาย อย่างเงี้ย น้อยที่จะตายถึงว่าสิตาย
รับใจ
ไอ้เหี้ย
รับตายง่ายๆเลยจ้ะ บ่มีเหตุการณ์
บางคนมาถึงเข้า ถือยิ่งจนหานัดยังว่าตายปุ้ย มึงเคยเบิ่งข่าว ตำรวจยิ่งหานัดบ่เข้า เป็นห้อยจำจับกันที่เอา บัดเข้าไปเขาอยู่หม่องขา บ่น่าเชื่อ
เรื่องวิชาหนังเหนียวมากบ่
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเอา
บวม ยืนขัวไก่บ่เนี่ย
อืม
บัว
หนูกินตัวนี้ได้แซ่บแต่
ไม่แก่บ่เป็นแต่แก่
กินเป็น กินได้
อ๋อหนูนึกว่ามันแก่
หน้าที่สุดเลยในตรง อร่อย
หนูมากินอยู่หนูนึกว่ามันแก่
ไม่แม่ส่งมาเลย
เก็บ
แม่บุ๋มมันกินน้ำตัวบ่
ใส่ตู้เย็นมา ใส่ตู้เย็นแล้วมันบ่มีที่เก็บ กับเพื่อนกลับเลย
ไม่เป็นเนี่ย อีมาบก ทำไมเป็นนั้น
หนูนอนกับใครเนี่ย มันก็นอนกับใคร หืม
หนูเนี่ยนะครับ
ชี้นอนกับใคร นอนกับใครลูก
แทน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  นอนกับใคร เฮ้ยเจ๊ขี้มั่ว ขี้ดีดีดิ ไปขี้เทั้งฟ้าทั้ง
ก็ติดขึ้นไปนั่งได้เงี้ยนบ้า
พวก
นอนกับพี่แม่ปุ้ยไหม
นอนกับตุ๊กแกสิ
นอนไม่หลังคา
ไปนอนตึงหลังคาเต้นแบบนี้
ไหวแล้ว
ที่ตึง
มันตั้งนังค่านั่น โอ้ยนานนอนน้ำประตูเรื่องสำคัญ
โอ้ยยิง
ขึ้นหลังคาเริ่มเหนือไปด้วย
อืม
ถึงนอนน้ำค่างานนอนบ่ขึ้น
ย่างไปหาหนูเดี๋ยวจะไว้นั่งยืนเงียบๆตรวจ
มันต้องมีวิชาของมัน เอา เบิดเลยเบิดอีก
อร่อยไหมยาย กินนะ
แต่ก็บ่คือหนูหน้าว่ะว่า
มันเป็นเหมือนเนื้อไก่เนื้ออย่างไปเลยเด้มันเพราะว่ามันบ่ขิว
มันก็คือของเรื่องเนาะ
หนูหน้าแซ่บกว่านี้ดิเอาอีหนูหน้าหนูธรรมชาติแซ่บกว่านี้หลายเท่าเลยเอาอีหลีเรื่องจริง
ของเรื่องธรรมชาติเนาะ มันก็ถือกินหนูแหละว่าแต่วันนี้ก็ถือกินหนูเลย
มันเหมือนสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่งอ่ะหรือว่าเป็นอาหารอ่ะ
เอาอีหลีถ้าเป็นหนูหน้าอีหลีน่ะ
เราธรรมชาติของมันเนาะ
มันเอาอะไรคันหนูธรรมชาติอ่ะ มันสิ อรรถรสมันอีกอย่างหนึ่งเลยนะกูบอกก่อน ถึงมีหน่อยก็แซ่บ <laughs> ตัวน้อยก็แซ่บไปบอกไง แต่ว่าก็ดีกว่าบ่มีกิน มันก็ได้กินสาบหนูอยู่ดอก <laughs> มีโครงหนูอยู่ดอก
ซื้อไว้นะเจ้ามันซื้อไว้ มึงซื้ออะไร
ตกลงเขาสิซื้อหมูหรือซื้อหนูกินดีกว่ากัน
เอาโดนโดนโดนเอาโดนโดนโดนกินขี้ก็เอาละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนรสชาติเนาะ เปลี่ยนรสชาติเนาะ
กินหมูตลอดได้สิ กินไม่เยอะ
รถ
กินน้อยๆเป็นอาทิตย์ละ
หมูบ่มาหลายมื้อเลย <laughs> ฮะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
เออ มายามใดบ่ได้ซื้อจักเที่ยเนาะโอ้ยบ้านพ่อขาด
อืม
เดือนละสองเที่ย
ตั้งแต่อีอั่นเต้นยังบ่มากลุ่มเฮาเลย บ่มาขายกลุ่มเฮาเลย ว่ากลุ่มเฮาไปซื้อของหลายของ
รถหมู
อีแป้งไงอีรถลูกยายบุญนะ
เอาบ่ฮู้เลย
มาแรง คุยอยู่บ่
บ่มาก็ตามแล้วบ่ได้
ยามเป็นหนูไม่เห็นเนี่ย มันเสาร์เห็นมา
มันมาจอดรถบักคุยมาอยู่สวยๆรถเตียง
มันก็มาสวยโพด มาแปะเตียงทุกมื้อ
แต่รถนี่
โอ้ฝนมาแล้วยาย
แม่นสิ
อืมอู
บ่มา
้
บ่มาก็บ่ได้ซื้อ
เอารถเขาลง มันลงแล้วก็อยู่
ยายอยากเดี๋ยวยายก็คิดว่ายับเตียงไปห้องนั่นยับเตียงไปห้องนี้แบบฝนสาดมาอีกแบบ
อืมบ่ได้ว่าเลยให้ได้ว่าเลย
ย้ายไปหาย้ายไปหม่องใดฝนก็สาดไปนี่
อืมอืม อืมอืม
แนมเบิ่งนี่คือมัน อะไรเนาะไอ้อะไรไอ้แต่มันไอ้ข้านตัวอะไรมัน
ไม่ อืม
แต่ว่ามันเสมอกันนะ
เอียง
เป็นเครื่องไอ้สังกะสีมันเสมอกัน ก็จับระดับแล้วเนาะ มันหลอกตา เพราะว่ามันเอียงไงมันบ่
ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่สิบ่เป็นออกมาแบบนี้ เนาะ
จับแล้ว
ได้ศูนย์มันก็เลย หลอกตา
เอาอีกก็ได้บ่ว่าดอก
บอก ห่างใจยังไม่อิ่มนะนั่นแต่แบบ
แม่ก็คือกันแม่ก็ห้ามใจเจ้าของ
เศร้าซื่อๆได้นี่
มึงห้ามใจคันมึงห้ามได้มึงห้ามตั้งแต่รอบแรกแล้ว
แม่ก็ห้าม แม่ก็ห้ามใจเจ้าของคือกันสิบ่กิน
เอานี่ก็คือกินไง
กันยังไงก็ห้ามใจก็ห้ามคันห้ามได้ห้ามตั้งแต่รอบแรกได้แล้ว
ก็อยากกินอยากเครื่อง
อยากลองอยากลองไง
ข้าวต้มยังมีนี่หว่า
นะ
เอา
เอาต้มมากิน
แม่ลองอันนี้แม่ซอยแม่
อืม เรากินไข่มาซ้ำหน่อยได้มั้ย
เอาสิดี
อืม
อืม
อิหยังอีก
ค่อยขึ้นเนี่ย
สีเมาสีมุก สีมุกมา
เอ้ยเราขอปืนไกลร่มเอง
ทำไมลูก หืมอะไรครับไม่ลองกับป้าเหรอครับ เอาเอาเอา
แบบใดบ้าง
มันอ่อนอีหยังเนาะบัดนี้พี่น้องกับป้าง่วงนอนแล้วเหรอครับ
อืม
ป้าพาขึ้นนอนปะ
ยังไม่นอนอยากไม่นอน
เอาคือเฮ็ดหยังอีก คือเฮ็ดหยังมานอน คือเฮ็ดแนวใด สัมภาษณ์บ่ทำอะไร
ได้หมาได้ไปยิงหมาตัวนั้นสิ
เอาพ่อใช้หน่อยไปเอาโทรศัพท์ให้พ่อหน่อยใช้ได้ปะลูกชายพ่อเนี่ย
ให้นอนทำ
เอ๋
ลูกชายคนเดียวของพ่อเนี่ย
โทรศัพท์เป็นไงเนี่ย
โทรศัพท์พ่ออยู่ข้างใน
เฮ้ยฮะ
ในห้อง เนี่ย
แม่ผมก็ด่า
ด่าใครด่าป้าปุ้ยอะไรอีห่า
แล้วก็
อ้าวมาด่าพ่อเลยพ่อไม่ใช่ผู้หญิง ผู้หญิงต้องไอห่าดิ อีห่านี่ต้องผู้หญิง
ด่าหมาหรือด่าคนอ่ะ
ใช่
ด่าป้าปุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
ด่าผู้หญิง
ไม่ มาด่าพ่อได้ไง
เขาเป็นกระเทย
ไปโทรศัพท์ให้พ่อหน่อยไป ใช้ได้ปะเนี่ย
นายถึงมาอยู่ดาว อีซุ่มผู้หญิงปากจัดอะไรมึงกูบอก หูบอก
เออ
น้อยแขนขาด
แต่
มันก็อยู่กับผู้หญิงเนาะมันก็อยู่ให้มัน บอกกับผู้ชายยังไงมันก็บอกตามผู้หญิงเนาะ
ทุกมือมันว่ามันบ่เก่งแต่ว่ามันด่าเป็นเหมือนยุ่งตบหนังข้างขวาข้างขวาตบยุ่งเฟรม มันไปอยู่เหนือมึง บินแล้วไปแล้ว
มึงหลอกกูตบ ใช่ไหมครับ
ไปแล้วค่ะกู๊ดไนท์ค่ะ
ไปโทรศัพท์ให้พ่อหน่อยลูก
อิ่มแล้วกิน
อิ่มแล้วนอนได้
อิ่มแล้วกิน หนู
เดี๋ยวกินข้าวต้มอีกหน่อยนึงชิมข้าวต้มข้าวต้มผสมเลย
แปลมาบุญไปไหน อันนี้มันก็คืออีหลี
ไปอันนั้นไปลูกไปเอาโทรศัพท์ให้พ่อหน่อย
มันเพิ่ม
เราจะชิมข้าวต้มแล้วนอนแล้วค่ะกู๊ดไนท์
ไปเอาไปบอกแม่บุ๋มว่าพ่อให้มาเอาโทร